คุณพระ
พระ
คุณพระ
พระ
อ่า
อ่า ก็จะเป็นสามที อุ๊ย คุณพระ คุณพระหนึ่งสองสามอุ๊ย คุณพระ คุณพระ
เต้นแรงอีกเต้นแรงอีก
หนึ่งสองสามอุ๊ย คุณพระ คุณพระอุ๊ย
เออเออต้องจังหวะนี้ได้
อุ๊ยฝั่งนี้แรง เอาที่สู้เปล่า
ดีดีของดีของดีตอนนี้ของดี
สอนต่อสอนต่อไปต่อไปต่อ
เออเออไปต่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 อ
ได้ เดี๋ยวคุณดูโซนผม เดี๋ยวคุณดูโซนผม
เออเออเดี๋ยวไปต่อไปต่อ ไปต่อเร็วไปต่อ
อุ้ย คุณพระ คุณพระ ใจผม
เออ
มันโดน ต
มันโดน
ก
ตกตกปลาตกปลา
ไปหมดแล
เออ้เออเออ
ว จะเก็บทรง
เออ
ไปทางขวากันนะ
เออเดี๋ยวโอเคดีมาก
ก็คงไม่ทันแล้วเออก็เป็นขวา
ไปทางขวาก่อนนะ
ก็เป็นขวาใช่ขวา จะเก็บทรงก็คงไม่ทันแล้ว
เออ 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 อันนี้ถ้าเกิดไม่พร้อมกันนี่ฮาเลยนะ
ต่อไป อีกไม่นานก็คงจะ
ขวาก่อนนะลูก
อีกไม่นาน
ไม่แล้ว
สี่ครั้งสี่ครั้ง บ๊ายบายบ๊ายบาย
โอเค เฮ้ยพอได้ไหมอ่ะรอบหนึ่งเต็มๆทีหนึ่ง
เออ
ง่ายมาก
ไป สามพร้อมนะ พร้อมนะสามสี่ไป
วิ
อุ้ยคุณพระคุณพระใจ
พระ พระใจผมมันโดนตกไปหมดแล้ว
ไปหมดแล้ว จะเก็บ
จะเก็บทรงก็คงไม่ทันละ
ทันละ
อีกไม่นานก็คงจะไม่แคล้
คุณเห็น
โอเค
ว
ปากผมเปล่า
โอเค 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 มันต้องงี้
เก็บอีก
มันต้องงี้ เลเซอร์มันต้องงี้มันจะได้ไม่ผิดหวังนะฮะ โอเค โอเค เพราะฉะนั้นถ้าเกิดอยากลุกเต้น ลุกได้เลยนะลูก ตอนที่มันถ่ายทำนะ เดี๋ยวเราจะมีเขาน์ดาวน์กัน เพราะฉะนั้นจำไว้ แต่ระหว่างนี้อ่ะเดี๋ยวกลับตรงกลางก่อน
อ่าฮะ
แน่นอนครับว่าเพลงนี้เป็นเพลงจากละครนะครับ พระนคร 2410 และตอนนี้นางเอกของเราอยู่ตรงนี้ด้วย
ครับผม ครับ
นางเอกของเราก็เต้นเป๊ะมาก
จริง
และละครกำลังสนุกมาก
ครับผมขอบคุณค่ะ
ครับ
อยากให้ฝากหน่อยเออ
เอา
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเรามีเวลาเดี๋ยวให้ชาเลตพูดถึงละครหน่อยแล้วก็การได้ร่วมงานกับ
ไม่ใหญ่
LAZ1 ฝากละครด้วยครับลูกครับ
ค่ะขอบคุณครับ
อุ๊ยพระอุ๊ยคุณพระเอากระดาษมาให้นางเอกด้วย เออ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 อ่ะ
เออขอขอเรียกร้องความสนใจนิดนึงนะคะ
ฮะ
ถึงหนูจะไม่ใช่ผู้ชายแต่ว่าหนูก็
เออ
เดินเดินพูดให้ทั่วเลยมาเดินพูดให้ทั่วเลย
เออเออเออ แต่หนูเต้นเป๊ะเหมือนผู้ชาย
ไปเลยจัดการ
คือ
เลยลูก
หนูตั้งใจเล่นละครเรื่องนี้มากๆนะคะ
อ่า
เออ เราเราพูดไปเป็นวงกลม เราพูดไปเป็นวงกลมไป เราพูดไป
และ และหนูก็ตั้งใจเล่น MV
เออเออ
นี้มากเช่นเดียวกันค่ะ
เออ
จังหวะ
ก็
เรานั่งเรานั่งแล้วชาเลตอย่างนี้
ฮะ เออเออ
ก็ฝากละคร
หนูว่าตั้งใจเล่นมาก
เฮ้ย
ด้วยนะคะ
ไม่ใช่
เฮ้ย
ไม่ใช่ไม่ใช่
ชาเลต
ชาเลตอย่างนี้ดูนะ เดี๋ยวพวกพี่นั่งแล้วชาเลตหมุนหนูว่าตั้งใจเล่นมากเลยโอเคอ่ะมา
เออ เออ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 
อันนี้ตรงกลางไหมอยู่
แล้วหนูหนูยืน
ได้อยู่
ตรงกลาง
อยู่ตรงกลางอยู่ตรงกลางอยู่ตรงกลาง
ตรงกลางหนูยืนตรงกลาง โอเค
พี่เห็นไหมคะว่ามันวุ่นวายแค่ไหน
โอเค โอเค เวทีมันวงกลมอ่ะลูก ไป พูดต่อไปลูก ฝากเลย
ก็ฝากละครเรื่องพระนครสองสี่หนึ่งศูนย์ไว้ด้วยนะคะ
เออ
ทุกกล้องได้นะคะ ทุกกล้องได้ โอเค
เออ ได้
ก็สองทุ่มครึ่งพุธพฤหัสนะคะ แล้วก็ฝากไปปั่น MV ด้วยนะคะ ขอบคุณทุกคนค่ะ
อ่าเออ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 นะฮะ
ขอ
เดี๋ยว
ขอเสียงให้น้องหน่อยได้ไหมครับ
สาบาน ตอนนี้เนี่ยนะ พูดกันแบบตรงๆ ฉันหาส